สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแอนนาเคลื่อนไหวประกาศชัดเจนหลังแม่แตงโมโกรธฉะออกสื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดในรายการโหนกระแสดำเนินรายการโดยพิธีกรหนุ่ม กรรชัยได้เชิญนางพนิดาสิริยุทธโยธินแม่ของดาราสาวแตงโมนิดามาเปิดใจถึงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งบางช่วงบางตอนคุณแม่ได้พูดถึงเพื่อนเพื่อนของแตงโมอาทิแอนนาฮิปโปในช่วงหนึ่งคุณแม่บอกว่าที่โกรธแอนนาเพราะจะเปลี่ยนสถานที่จัดงานให้แตงโมทำให้โกรธแอนนาที่สุดจากนี้จะพูดอะไรเรื่องแตงโมต้องมาบอกแม่ก่อนล่าสุดแอนนาได้เคลื่อนไหวหลังโฟนอินเคลียร์ใจคุณแม่ว่าขอให้ความเสียใจทุกอย่างจบลงแค่นี้พอแล้วเหนื่อยแล้วสมองไม่อยากรับอะไรแล้วจากนี้ไม่ต้องโทรเข้ามาถามแล้วจากนี้ขอหยุดไม่พูดอะไรแล้วขอเคลียร์ตัวเองเรื่องเดียวคือโทรหาคุณแม่ว่าท่านอยากจะเปลี่ยนเรื่องสถานที่จัดงานศพไหมเพราะเดิมมันไม่ได้กว้างมากกลัวไม่พอคนมีแค่นั้นตนไม่ได้โทรไปหาสื่อที่ไหนจากนี้ตัวแอนนาจะหยุดไม่ก้าวก่ายแล้วยอมรับว่าเสียใจกับสิ่งที่ได้ยินอยากจะขอโทษโมที่เราทำให้ไม่ตลอดลอดฟังซึ่งเจตนาตั้งแต่แรกคิดดีกับแม่เสมอที่ก่อนหน้านี้เราออกมาพูดมาขับเคลื่อนเพราะอยากให้ทุกคนช่วยกันออกมาตามหาความจริงเราคิดว่าทำหน้าที่เพื่อนเต็มที่ที่สุดแล้วและขอร้องว่าอย่าไปใช้ข้อความที่ไม่ดีกับแม่เพราะโมรักแม่มากมันอาจจะผิดที่เราจริงๆท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ